สวัสดีฮะ อยู่กับช่องเอ็ดเล่าบอลกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลสนยืมตัวอาซาซีซั่นหน้าฟุตแมคคาโตสื่อของฝรั่งเศสระบุอาร์เซนอลเล็งที่จะดึงเอเดนฮาซามาร่วมทัพในซีซั่นหน้าด้วยสัญญายืมตัว โดยสอดคล้องกับที่มาดริดอยากปล่อยยืมเขาก่อนเช่นกัน อาร์เซนอลให้ความสนใจที่ยืมเอเดนอาซาปีกชาวเบลเยียมของเรอัลมาดริดมาร่วมทัพในฤดูกาลหน้าตามรายงานของฟุตแมคคาโตสื่อวงการกีฬาของประเทศฝรั่งเศส นับตั้งแต่ที่ย้ายจากเชลซีไปอยู่กับมาดริดด้วยค่าตัวในเบื้องต้น 100 ล้านยูโร หรือประมาณ 3,600 ล้านบาท เมื่อปี 2019 อาซาก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งเหมือนสมัยเล่นอยู่ที่อังกฤษได้เลย แถมเขายังมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บหลายครั้ง อีกจนทำให้ไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมมากเท่าไหร่นัก กระทั่งล่าสุดฟุตแมคคาโตก็บอกว่าอาร์เซนอลสนใจที่จะยืมดาวเตะทีมชาติเบลเยียมมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลเต็มในซีซั่นหน้า ซึ่งก็สอดคล้องกับความต้องการของมาดริดที่อยากปล่อยเขาไปเล่นกับทีมอื่นด้วยสัญญาเช่า พร้อมกับเล็งที่จะขายเขาในช่วงกลางปีหน้า ซึ่งเป็นตอนที่เขาเหลือสัญญากับทีมอีกเพียง 1 ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่าส่วนตัวแล้วอาซานยังไม่อยากย้ายออกจากมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเขาเชื่อว่ายังสามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงในทัพมาดริดในฤดูกาลหน้าได้ รวมถึงพร้อมที่อยู่กับทีมไปจนครบสัญญาในปี 2024 ด้วย เอาละฮะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเอ็ดเล่าบอลกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ